สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมค่ะพบกับเราสองคนแบบนี้นะคะ วันนี้เรามีเรื่องราวดีๆ มาฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะ โดยเฉพาะคนที่รักในเรื่องของการดูแลสุขภาพ
อ่าครับ
ยุคนี้เป็นยุคของการดูแลสุขภาพนะคุณผู้ชม นอกจากเราจะต้องดูแลตัวเองเบื้องต้น
ครับพี่มิ้น
ทานอาหารให้ครบห้าหมู่หมั่นออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอเดี๋ยวนี้มันไม่พอแล้วค่ะคุณผู้ชม โรคภัยไข้เจ็บมาอยู่รอบตัวเราจริง ๆนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจึงนำสินค้าที่ช่วยในเรื่องของการดูแลสุขภาพขายดีอันดับหนึ่งแล้วก็ขายดีอย่างต่อเนื่องมาหลายปีมาให้คุณผู้ชมได้มาซื้อมาจับจ่ายใช้สอยมาช้อปปิ้งกันแบบราคาสุดประหยัดจริงๆ
โอ้โหเรื่องเรื่องของโปรโมชั่นนะฮะราคาสุดประหยัดนี่เดี๋ยวจัดให้อย่างแน่นอนอย่างที่พี่มิ้นบอกนะครับ
ค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมอยู่ตรงด้านหน้านี้แล้วครับผมผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างที่พี่มิ้นบอกไปเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
นี่คือถังเช่านะครับผสมมัลติวิตามิน บี นั่นเองครับคุณผู้ชมครับหลายท่านเนี่ยอาจจะรู้จักถังเช่าแล้วพี่มิ้นแต่หลายท่านเนี่ยฮะคุณผู้ชมเนี่ยเอ๊ะถังเช่าคืออะไร
อืม ใช่ อืม
คุณสมบัติเป็นยังไงมีประโยชน์อย่างไรทำไมถึงรอซื้อกันมากมายขนาดนี้ที่ช่อง Rabbit Shopping ของเรา
ใช่ค่ะ
สองขออนุญาตนะฮะคุณผู้ชมครับนี่คืองานวิจัยของถังเช่าในทางการแพทย์
อืม
เรื่องของประโยชน์ของถังเช่านะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกระตุ้นภูมิต้านทาน
ค่ะ ค่ะ
บำรุงไตต้านมะเร็งนะครับเสริมสมรรถภาพทางเพศนะครับกระตุ้นภูมิต้านทานนะครับผมปรับสมดุลน้ำตาลและไขมันในเลือดครับช่วยอาการอ่อนล้าอ่อนเพลียบำรุงปอดนะครับผมต้องบอกว่าอ่ะอีกหนึ่งด้านนะครับนี่คือถัง่เช่าอย่างเดียวไม่พอครับกล่องนี้นะครับผมมี
อืม อืม นี
แอล ทีอะนีน ยังมีวิตามินพรีมิกซ์อีกด้วยนะฮะเอาล่ะพี่มิ้นนี่คือประโยชน์ของถังเช่าคร่าวๆแต่ว่าอย่างที่พี่มิ้นบอกว่าการดูแลสุขภาพเนี่ยมันสำคัญมากในยุคนี้
ค่ะ ค่ะ อืม ใช่
สังเกตได้ว่าเอ๊ะถ้าเกิดเรามีอาการที่แบบว่าเกี่ยวกับเรื่องของเรื่องของไตเรื่องของตับเนี่ยอาการเบื้องต้นเราสังเกตยังไงได้บ้างครับพี่
อืม อ๋อ ต้องบอกก่อนนะคะถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเราจะเป็นหวัดเราเป็นภูมิแพ้อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีอาการคือน้ำมูกน้ำมูกไหลถูกไหมอาคันตามเนื้อตามตัว
อ่า อันนี้เราพอทราบ
เราพอทราบแต่ถ้าเราจะเป็นโรคตับโรคไตเนี่ยมีอะไรมาเตือนไหมคุณผู้ชมลองสังเกตตัวเองไปพร้อมๆกันนะคะถ้าคุณมีความเสี่ยงในการเป็นโรคไตตื่นเช้ามาค่ะถ้ารู้สึกว่าตาเราบวมๆกว่าทุกๆวันแล้วเราเป็นบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นโดยเฉพาะเปลือกตาของเราเนี่ยมันจะมีอาการบวมๆตุยๆ
อืม ฮะ ครับ
สังเกตและสันนิษฐานไว้ก่อนข้อหนึ่ง
ครับ
และสังเกตข้อต่อไปนะคะก็คือเริ่มมีอาการบวมตามแขนตามขาหรือเปล่าอ่าตามตัวหรือเปล่า
อ่า โอ้โห
ตอนกลางคืนคุณนอนหลับสนิทไหมคุณตื่นมาปัสสาวะหรือเปล่าปัสสาวะทีหนึ่งอืมปิดเดียวหรือว่ากระปิดกระปอยมันรู้สึกปัสสาวะแบบติดติดขัดขัดทำให้การนอนของเรา
ครับ นะฮะ
นอนไม่เต็มอิ่ม
แล้วก็เรียกว่าหลับไม่ลึกนะพี่เมนอย่างนี้สุขภาพเสียเลยนะ
ถูกต้อง และยังไม่พอนะคุณผู้ชมสังเกตด้วยนะเวลาเราปัสสาวะทั้งๆที่เราทานน้ำเยอะ
ครับ
ทำไมเราปัสสาวะเอ๊ะสีมันยังเข้มอยู่อ่ะอันนี้นะคุณผู้ชมต้องสังเกตแล้ว
ห้า
ปัสสาวะติดขัดหรือเปล่าอ่ะอันนี้คือข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งที่ง่ายสุดแล้วก็คือหลังเรา
ครับ ครับ
ช่วงหลังช่วงเอวอ่ะคุณผู้ชมด้านหลังนะถ้าคุณปวดบ่อยๆเนี่ยนะคะสันนิษฐานก่อนว่าเราน่าจะเป็นโรคไตเพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ชมต้องรีบดูแลตัวเองรีบเสริมนะคะด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวนี้เลยที่เราแนะนำไป
ใช่แล้วฮะ
ถังเช่าผสมมัลติวิตามิน บี ตัวนี้ช่วยได้ค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมครับฟังปัญหาเหล่านี้แล้วเนี่ยคุณอย่าปล่อยนะให้ปัญหาเหล่านี้เนี่ยมันเป็นเรื้อรัง
อืม ใช่
จนถึงคุณต้องเข้าโรงพยาบาลโรงพยาบาลเสียค่ารักษานะครับผมหลักแสนหลักล้านไม่ดีเลยทีเดียวเอาละครับอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าในตัวนี้เนี่ยถังเช่าผสมมัลติวิตามิน
ถูก อืม ค่ะ
บี เนี่ย หนึ่งอย่างที่คุณได้ยินนั่นคือมัลติวิตามิน บี
ใช
ซึ่ง่เป็นวิตามินเนี่ยที่มีประโยชน์ต่อร่างกายของเรามากหลายคนอาจยังไม่ทราบนะสองขออนุญาตอีกหนึ่งรอบนะครับผมนะฮะ
อืม ค่ะ อ๋อ
พูดถึงประโยชน์ของมัลติวิตามิน บี ตัวนี้เนี่ยนะครับตัวนี้เนี่ยครับจะช่วยบำรุงประสาทกล้ามเนื้อทำให้หัวใจทำงานเป็นปกตินะครับบำรุงผิวพรรณช่วยเสริมสร้างนะครับการเจริญเติบโตและสืบพันธุ์นะครับช่วยเผาผลาญไขมันและช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้นนะครับเสริมสร้างภูมิต้านทานช่วยลดความเสี่ยงนะต่อการเป็นโรคหัวใจได้อีกด้วยนะคุณผู้ชมตัวนี้เนี่ยมัลติวิตามิน
ค่ะ ค่ะ ครับ ค่ะ ว้าว
บี นะพี่มีนฮะคุณผู้ชมครับเขาจะไปช่วยเสริมนะครับกับถังเช่านะครับเรียกว่าดูแลร่างกายบำรุงร่างกายได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆจริงๆ
อืม อืม ค่ะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะจึงเป็นสินค้าที่ขายดีอันดับหนึ่งและขายดีอย่างต่อเนื่องนะคะกับนี่เลยค่ะถังเช่าผสมมัลติวิตามิน บี วันนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษสุดๆจริงๆค่ะและวันนี้คุณผู้ชมนะคะรับโปรโมชั่นสุดพิเศษไปเลยรับไปเลยค่ะนี่เลยค่ะถังเช่าผสมมัลติวิตามิน
ฮะ
บี ให้ไปเลยสี่กล่องแถมฟรีไปทันทีนะคะอีกสามกล่องไปเลยได้ไปทั้งหมดเจ็ดกล่องยังไม่พอถ้าคุณสั่งซื้อตอนนี้เราแถมเพิ่มให้คุณผู้ชมอยู่ด้านหน้าตรงนี้ค่ะเป็นวิตามินซีให้ไปอีกหนึ่ง สอง สาม สามกระปุกไปเลยยังไม่พอถ้าเร็วถ้าไวและแจ้งมา
อื ม ครับ
call center ค่ะน้องสองคุณผู้ชมแจ้งมาว่าคุณโทรมาเข้ามานะคะในช่อง
ครับ
Rabbit Shopping มิ้นขออนุญาตแถมเพิ่มตรงนี้เลยตรงนี้เลยให้ไปเลยนะคะเป็นกาแฟถังเช่านะคะผสมเห็ดหลินจือให้ไปอีกหนึ่ง
โอ้โห
สอง สาม สี่ ห้า หกถุงค่ะโอ้
โอ้โหคุ้มค่ามากพี่มิ้นเนี่ยราคานี้สองร้อยน่าจะเป็นหมื่นหรือเปล่าฮะเนี่ย
สามพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทแต่ถ้าคุณสั่งซื้อตอนนี้จ่ายเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะ
โอ้โหยอดเยี่ยมมากครับคุณผู้ชมครับโปรโมชั่นพิเศษแบบนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมรออยู่นะครับผมแต่ว่าอย่ารอนานรีบโทรเข้ามาได้เลยนะครับผมเรามีจำนวนจำกัดนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับห้ามพลาดครับรีบโทรเข้ามาได้เลยครับ
อืม ถังเช่าผสมมัลติวิตามิน บี สี่ กล่องเราแถมให้คุณทันทีอีกสามกล่องยังไม่พอถ้าคุณโทรเข้ามาตอนนี้ในรายการรับเพิ่มไปเลยเป็นวิตามินซีเพิ่มไปอีกสามขวดยังไม่พอและถ้าคุณแจ้งมาว่าคุณโทรมาจากช่อง Rabbit Shopping เราให้กาแฟถังเช่าผสมเห็ดหลินจือให้คุณฟรีอีกหกถุงใหญ่ๆคุ้มมากๆมูลค่าทั้งหมดรวม สามพัน พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ให้คุณโทรเข้ามาตอนนี้จ่ายเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะ
ทำอาชีพขายของเก่าครับทำงานไม่ได้ปกติอะไรมันแขนขามันไม่ค่อยมีแรงเป็นมาหลายเดือนแล้วครับ อาการมันแขนขามันไม่ค่อยมีแรงจับของก็จะหลุดจากมือดูทีวีแล้วเจอถังเช่าผสมมัลติวิตามินบีไม่เหนื่อยทำงานยกของได้ปกติเหมือนเดิมแล้วผมยังทานต่อเนื่องเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงครับ
ปัญหาสุขภาพเหล่านี้นะครับอย่าปล่อยให้เกิดขึ้นกับคุณนะครับดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับนอกจากสองกับพี่มิ้นในวันนี้แล้วนะครับยังมีตัวแทนจากบริษัท Nova นะครับมาพูดถึงผลิตภัณฑ์ดีๆตัวนี้ด้วยนะครับขอต้อนรับคุณปอครับสวัสดีครับพี่ปอครับ
สวัสดีครับพี่สองครับ สวัสดีครับพี่มิ้น
สวัสดีค่ะ
โอ้
ครับ
โอ้โห
โห
เจอ
ครับ
เป็นไง
คุณปอแบบนี้รู้เลยนะคะว่าเป็นตัวแทนของนะคะ
ฮะ
Nova ตัวจริงเสียงจริง
ใช่ครับ
ครับ
นะคะ
คือต้องบอกพี่สองบอกพี่มิ้นแล้วก็บอกท่านผู้ชมแบบนี้นะครับ บริษัทแล้วก็โรงงานของเรานะครับ
ค่ะ
จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ก็คือ
อืม
บริษัท Nova ออร์แกนิกจำกัดมหาชนนั่นเองนะครับ
อ่
อืม
อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าข้อมูลของคนเมื่ออายุมากขึ้น
า ค่ะ
คนไทยก็ไม่ค่อยได้ดูแลตัวเอง เมื่อกี้ยังคุยกันอยู่เลยว่าถ้าเปรียบเทียบในเอเชียนะครับตัวเลขของคนไทยที่ป่วยเป็นโรคก็เยอะอยู่พอสมควร
ใช่ อืม โดยเฉพาะโรคไตนะ เราเป็นอันดับสามรองจากมาเลแล้วก็สิงคโปร์และที่สำคัญเลยนะคุณผู้ชมนะ
ใช่ครับ อืม อืม ครับ
คนที่เป็นโรคไตส่วนมากเนี่ยจะมาจากผลพวงจากโรคแพ็กเกจเบาหวานความดัน
ใช่ครับ
อือ
แล้ว
อืม
หือ
สถิติของผู้ป่วยที่เป็นโรคไต สิบห้า ล้านคนมีภาวะไตเสื่อมลงไปเรื่อยๆค่ะคุณปอแบบนี้เราจะดูแลตัวเองอย่างไรได้บ้างคะ
อืม นี่คือเรื่องที่น่ากลัวนะครับ คือต้องบอกสองบอกมิ้นแล้วก็บอกท่านผู้ชมที่ดู Rabbit Channel อยู่แบบนี้นะครับนี่คืออีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่คุณมิ้นได้บอกปัญหาสองได้บอกปัญหาตั้งแต่ต้นรายการแล้วว่านี่คืออีกหนึ่งตัวช่วย
ค่ะ ค่ะ
ผมเชื่อว่าหลายคนที่ดูช่อง Rabbit Channel แล้วก็ดูทีวีอยู่ณขณะนี้รู้จักผลพวงของประโยชน์ของถังเช่า
ครับ
อืม
แต่จะเลือกถังเช่าที่ได้คุณภาพนั้นต้องเลือกอย่างไรอย่างที่เราบอกตั้งแต่ต้นรายการนะครับว่าผมเป็นตัวแทนจากบริษัท
ค่ะ
Nova ออร์แกนิกจำกัดวงเล็บว่ามหาชน
ค่ะ
น้อยครั้งจะเห็นบริษัทมหาชนครับมาขายของเองบนหน้าจอ
ครับ
อืม
แล้วก็ครั้งนี้นะครับเราหยิบถังเช่าผสมมัลติวิตามินบีคือต้องบอกท่านผู้ชมว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้วางจำหน่ายตามร้านสะดวกซื้อทั่วประเทศ
อ่
ค่ะ
ร้านสะดวกซื้อมีอะไรบ้างครับหนึ่งร้านเซเว่นอีเลฟเว่น
า
อืม
คือต้องบอกสองบอกมิ้นบอกท่านผู้ชมแบบนี้นะครับการเข้าไปขายของในเซเว่นอีเลฟเว่นนั้นค่อนข้างยากถึงยากมาก
จริงอันนี้จริง
อืมจริงฮะ
แต่แบรนด์ของเราวางขายในเซเว่นอีเลฟเว่นซึ่งหนึ่งคุณได้ผ่านมาตรฐานอย่างแรกนั่นแหละเพราะเซเว่นก่อนจะเข้าไปได้นั้นมาตรฐานสูงถึงสูงมาก
ใช่ ใช่
บูธครับวัตสันครับ ซี เจ ครับบิ๊กซีและโลตัสครับเราก็วางจำหน่ายเช่นเดียวกันดังนั้นใครมองหาและเลือกหาสรรพคุณของถังเช่าผมขออนุญาตแนะนำครับถังเช่าผสมมัลติวิตามินบีชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่ามีทั้งถังเช่า
ครับ
ค่ะ
และก็อีกหนึ่งอย่างที่เรามีนั่นคือมัลติวิตามินบีดังนั้นใครที่มองหาถังเช่าอยู่นะครับอยากให้ลองตัวถังเช่าผสมมัลติวิตามินบีและย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเราเป็นโรงงานระดับมหาชน
อืม ค่ะ
อ่
นั่นเองครับ
ค่ะ ทีนี้เนี่ยมันมีความคำว่าถังเช่า
า
อืม
ถังเช่าเรารู้อยู่แล้วว่าดี
ครับ
ครับ
ครอบคลุมเลยแต่มัลติวิตามินบีเนาะ
อืม ครับ
ครับ
เอามาผสมผสานกันแล้วแล้วมันมีความพิเศษยังไงคะ
อืม คำว่ามัลติวิตามินบีคือการรวมวิตามินบีไว้หลาย ๆ อย่าง หรือภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าวิตามินรวมนั่นเอง
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งอย่างที่บอกนะครับใครที่ขาดวิตามินบี
อืม
ตัวถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีก็รวบรวมมัลติวิตามินหรือวิตามินรวมไว้ทั้งหมดไว้ในกล่องนี้เรียบร้อยแล้วรวมไปถึง
อา
อ๋อ
สรรพคุณของถั่งเช่าเราก็คัดสรรเอาเฉพาะถั่งเช่าที่รับมาตรฐานอย่างที่บอกนะครับว่าหนึ่งโรงงานของเราเป็นระดับมหาชนถ้าสินค้าหรือส่วนผสมไม่ดีจริงเราไม่สามารถนำมา
ค่ะ
mix รวมกันแบบนี้ได้ให้ท่านผู้ชมครับให้สองให้มิ้นครับไปดูโรงงานของเราพร้อมๆกันครับอย่างแรกก่อนครับโรงงานของเราผ่านเกณฑ์
ค่ะ ค่ะ
จี เอ็ม พี
นี่
ผ่านเกณฑ์ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองพันสิบห้า นะครับแล้วก็มาตรฐานต่างๆค่อนข้างสูงสูงมากถ้าใครดูในคลิปวิดีโอณขณะนี้ครับก็จะเห็นในส่วนของโรงงานของเราซึ่งทุกกล่องทุกแคปซูลของเรานั้นพิถีพิถันในการทำแล้วก็เรียกว่าทำออกมาสู่ประชาชนคนไทยแล้วก็อย่างที่บอกนะครับ
อืม
ค่ะ
บริษัท Nova ออร์แกนิกจำกัดมหาชนนั้นอยู่คู่กันคนไทยร่วมกว่าสิบปีมาแล้วด้วย
ว้
ยอดเยี่ยมเลยพี่ป
กันครับ
าว
อนะครับผม
ครับ
จริงๆ โรงงานมาเองนะคะ วัตถุดิบคัดอย่างดีโรงงานสะอาดสะอ้านได้รับมาตรฐาน
ถูกต้องครับ
คุณภาพอันนี้ไม่ต้องพูดถึง เพราะว่าได้ยินมานานมาก
ใช่ครับ
อืม
ขายดีมากที่ขายดีแบบนี้ เพราะว่าคนทานดีแล้วทานต่อเนื่อง
ครับ
ดีแบบนี้เนี่ยให้ผลยังไงกับร่างกายของเราบ้างคะคุณปอ
คืออย่างที่บอกนะครับการที่จะรับประทานถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินนั้นต้องควบคู่กับการดูแลตัวเอง
ค่ะ
การดูแลตัวเองมีอะไรบ้างครับหนึ่งออกกำลังกายอย่างต่ำวันละครึ่งชั่วโมง
ครับ
อืม
สองรับประทานอาหารนะครับเรียกว่าให้ครบทั้งห้าหมู่แล้วก็พักผ่อนอย่างต่ำแปดชั่วโมงนี่คือปัจจัยพื้นฐานแล้วก็เสริมด้วยตัวถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีเข้าไปก็อย่างที่ได้ครับหนึ่งคุณจะนอนหลับลึกมากยิ่งขึ้นเมื่อนอนหลับลึกมากยิ่งขึ้นประโยชน์ที่ตามมาก็คือทำให้กระปี้กระเป๋าเวลาคุณตื่นเช้ามานะครับ
ใช่ อืม อ๋อ ใช่
อืม
ใครที่ไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงใครที่ไม่ค่อยดูแลตัวเองถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีคือคำตอบที่ชัดเจนมากที่สุดและบอกท่านผู้ชมแบบนี้นะครับว่าการที่คุณจะรับประทานถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีนั้นคุณสามารถสอบถามรายละเอียดกับ
อืม จริง
call center ของเราได้บางคนอาจจะมีโรคบางโรค
ค่ะ
ครับ
อืม
พ่วงอยู่กับตัวเองรับประทานได้หรือไม่หรือหลักเกณฑ์วิธีการรับประทานอย่างต่ำนะครับบอกท่านผู้ชมแบบนี้วันละหนึ่งแคปซูลก่อนนอนง่ายๆนะครับย้ำครับวันละหนึ่งแคปซูลก่อนนอนแต่ขออนุญาตวงเล็บท้ายนิดนึงนะครับว่าสำหรับใครที่มีโรคภัยไข้เจ็บอยู่ลองเช็ครายละเอียดกับ
ค่ะ ค่ะ อืม
call center ก่อนรับประทานเช่นเดียวกันนะครับ
อุ่นใจอ่ะอุ่น
โอ้โฮดี
ครับ
ใจเพราะว่าอะไรนะ
จริงๆ
อันนี้ขายต่อเนื่องมา นับนับดูหลายปีนะคะคุณปอ
ประมาณสิบปีครับคื
โอ้โ
สิบปี
อต้องย้ำว่าบริษัทโนวาออร์
ฮ
โอ้โ
แกนิกจำกัด
ครับ
ห
วงเล็บว่ามหาชนนั้นอยู่คู่กับคนไทยมาร่วมสิบปีและเมื่อปลายปี
ว้าว
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเราเพิ่งจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แปลว่าอะไรครับเป็นมหาชนนั้น
อืม
สินค้าทุกตัวเราเน้นที่มาตรฐานแล้วก็ย้ำนะครับว่าปกติเราวางจำหน่ายตามร้านสะดวกซื้อทั่วประเทศอย่าง
ค่ะ
เซเว่น อีเลฟเว่นวัตสัน
อืม
ซี เจ บิ๊กซี และโลตัสให้ท่านผู้ชมคิดตามแบบนี้ครับหนึ่งถ้าสินค้าไม่ดีจริงไม่สามารถวางจำหน่ายได้
จริง
หรือถ้าใครมองหาตัวถั่งเช่าอยู่ผมเชื่อว่าแบรนด์ถั่งเช่าในประเทศไทยค่อนข้างเยอะถึงเยอะมากแต่ความแตกต่างของถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีขอย้ำแบบนี้ก่อนเปิดโปรนะครับว่าหนึ่งเราจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แปลว่าเราเป็นมหาชน
อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ทุกอย่างผ่านเกณฑ์มาตรฐานนะครับสองตัวถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีของเราตอนนี้วางจำหน่ายตามเซเว่นอีเลฟเว่นวัตสัน
อืม ค่ะ
ซี เจ บิ๊กซี และโลตัสให้ท่านผู้ชมคิดแบบนี้ครับการจะเข้าร้านที่เซเว่นได้วัตสันได้
ค่ะ
ซี เจ ได้บิ๊กซีได้โลตัสได้ทุกอย่างต้องผ่านมาตรฐานเยอะถึงเยอะมากและสุดท้ายบอกท่านผู้ชมแบบนี้นะครับว่าใครที่ไม่เคยเปิดใจกิน
จริง
ปกติถ้าคุณไปซื้อตามร้านสะดวกซื้อหนึ่งกล่องต้องมีประมาณสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทตี
ค่ะ
อืม
กลมๆคือสามร้อยบาทครับวันนี้มีการจัดโปรพิเศษมาฝากแฟนรายการ
อืม
Rabbit Channel ด้วยครับ
ใช่แล้วค่ะ ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนเลยนะคะว่าหมดหน้าโต๊ะวันนี้คุณปอบอกว่าให้เฉพาะ Rabbit Shopping ช่องเราช่องเดียวเท่านั้น เดี๋ยวจะมาบอกคุณผู้ชมค่ะหมดโต๊ะนี่มีอะไรบ้างแต่บอกเลยว่ามากกว่าที่อื่นแน่นอนเลย ย้ำในเรื่องของสรรพคุณอีกสักครั้งได้ไหมคะคุณปอคะว่าช่วยในเรื่องของอะไรบ้างสำหรับตัวถังเช่าแล้วตัวมัลติวิตามิน
ได้ครับ อืม
บี ที่เอามาผสมผสานกันแล้ว เรามีนี่นะคะเป็นชาร์ตมาให้เลย
อ่
ใช่ครับ
นี่นะคะตรง
า
อันนี้เดี๋ยวเป็นของแถมเดี๋ยวจะมาเล่า
ค่ะ
อันนี้เป็นของแถม
ให้ฟัง
อ๋อเหรอคะ
เดี๋ยวมาของหลักก่อนแป๊บนึงอ่ะคือบอกท่านผู้
อ๋อได้ได้เอาของหลักก่อน
โอเค
ชมวันนี้ใครที่อดใจของแถมคืออย่างที่พี่มิ้นบอกคือของแถมเซตตรงนี้ซ้ายมือของผมนะครับได้หมดตรงนี้เลยนะ
ค่ะ อ๋อ อ๋ออันนี้ให้หมดนะ
ปกติไม่ได้แถมแบบนี้
อ๋อ
และปกติหนึ่งกล่องก็ตีราคาสองร้อยเก้าเก้าหรือว่าตีสามร้อยกลมๆและคิดดูว่าวันนี้เดี๋ยวจัดแพ็กเกจลดแลกแจกและก็แถมมาให้ย้ำก่อนนะครับเมื่อกี้คุณมิ้นถามมานะครับว่าถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีเหมาะสำหรับใคร
จ้ะ อ่ะ จ้ะ ค่ะ
อย่างแรกก่อนคนที่ไม่เป็นโรค
อืม
กินหรือรับประทานเพื่อป้องกันโรคในระยะ
อ๋
อืม
ยาวนะครับท่านผู้ชมรู้อยู่แล้วว่าถั่งเช่านั้นเป็นจักรพรรดิแห่งสมุนไพรเมื่อก่อนถ้าใครดูหนังจีนนะครับหรือใครที่ศึกษาประวัติศาสตร์ครับคนที่มีสิทธิ์รับประทานถั่งเช่าต้องเป็นฮ่องเต้
อ ค่ะ อืม
อ่าจริง
ใช่
ต้องเป็นจักรพรรดิดังนั้นเขาเลยเรียกว่าสมุนไพรแห่งจักรพรรดินั่นเองนะครับ
อ๋อ
คนทั่วไปสามัญชนทั่วไปในยุคอดีตการไม่สามารถรับประทานถั่งเช่าได้พร่ำเพรื่อนะ
ค่ะ
แต่ยุคปัจจุบันหาง่ายมาก
ครับ
อืม
อืม
สองท่านผู้ชมครับเมื่อสมัยย้อนอดีตการไปนะครับคนที่กินถั่งเช่าได้ต้องเป็นเศรษฐี
อ่
ต้องเป็นคน
อืม
า
ร่ำคนรวยนะครับหรือสมัยยุคปัจจุบันนี้นะครับกิโลกรัมหนึ่งหนึ่งถ้าเป็นถั่งเช่าได้มาตรฐานสูงกิโลกรัมหนึ่งหลักเป็นล้านนะครับ
โอ้โ
โอ้โ
เป็นล้านบาทนะครับ
ห
ห
แต่วันนี้ถั่งเช่าผสมมัลติด้วยบีจะถูกส่งต่อให้กับแฟนรายการ Rabbit Shopping นะครับสำหรับคนที่ดูรายการสดอยู่ณขณะนี้
ค่ะ อืม
บอกท่านผู้ชมแบบนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับหนึ่งถั่งเช่าในตลาดประเทศไทยค่อนข้างเยอะถึงเยอะมากดังนั้นคุณจะกินได้มาตรฐานอย่างไรนะครับหนึ่งให้เลือกจากโรงงานย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับโรงงานของเราจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะครับตั้งแต่ปลายปีหกสี่นะครับเป็นมหาชน
ค่ะ ค่ะ
สองของเราขายที่เซเว่นอีเลฟเว่น
นี่
วัตสันครับ ซี เจ ครับบิ๊กซีและโลตัสให้จำและนึกแบบนี้ครับถ้าสินค้าไม่ดีจริงโรงงานไม่ดีจริงโทษนะครับไม่สามารถวางจำหน่ายได้ด้วยประการทั้งปวงนะครับ
ใช่ค่ะ
และวันนี้มาที่ Rabbit Shopping ครับของแถมเราเพียบเลยนะครับเพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้คนไทยที่ป่วยหรือไม่ป่วยมีโอกาสรับประทานเมื่อกี้ค้างกับคุณมิ้นมาแล้วว่าหนึ่งถ้าไม่ป่วยก็รับประทานเพื่อดูแลตัวเอง
อืม ค่ะ อ่า
อ่า
สองคนที่ร่างกายไม่แข็งแรงนะครับนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอนอนหลับไม่ลึกตื่นเช้ามาไม่กระปรี้กระเปร่าหรือเป็นโรค
อืม
เอ็น ซี ดี หรือกลุ่มโรคที่เกิดจากการรับประทานอาหารถั่งเช่าก็เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่สำคัญวิธีการรับประทานง่ายๆนะครับก่อนนอนวันละหนึ่งแคปซูลนะครับแล้วถ้าเปิดแคปซูลตัวนี้
ค่ะ อ่า ค่ะ
หนึ่งกล่องลักษณะแบบนี้จะมีทั้งหมดสามสิบแคปซูล
ครับ
อ่า
วันละหนึ่งแคปซูลก่อนนอนนะครับก็
อืม
ค่ะ
คือรับประทานหนึ่งกล่องต่อประมาณหนึ่งเดือนและ
ครับ
ค่ะ
ของเราเป็นแคปซูลเจลาตินนั่นเองรับประทานง่ายแล้วก็ร่างกายสามารถดูดซึมและใช้ประโยชน์ได้ง่ายกว่าแคปซูลลักษณะอื่นๆนั่นเองครับ
โอ้โหยอดเยี่ยมมากเลยนะ
นี่เลยโอ้โหถั่งเช่าก็ว่าเยี่ยมแล้วนะคะ plus เข้าไปใส่เข้าไปเพิ่มอีกสำหรับมัลติวิตามิน
ถูกต้องครับ
บี หรือว่าวิตามินรวมทีนี้ตัวของแถมก็ไม่ธรรมดานะ
ครับ ถูก
ครับ
คุณปอของแถมนี่ก็คือคุณแถมของดีๆให้อีกนะ
ต้องครับ ถูกต้องครับคือทั้งหมดท่านผู้ชมบอกสองบอกมิ้นบอกท่านผู้ชมแบบนี้ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
ปกติหนึ่งกล่องเราขายอยู่ที่ประมาณสอง มเก้าเก้า ตีกลมๆคือกล่องหนึ่งประมาณสามร้อยบาทลองดูเซตตัวนี้เดี๋ยวบอกโปรซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับและวันนี้ปกติซื้อไม่มีแถมนะครับตามร้านสะดวกซื้อ
จ้ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
อืมฮะ
ถ้าดู Rabbit Shopping ของเราจบเดินไปตามเซเว่นก็ได้แล้วดูว่าเรามีของแถมลักษณะแบบนี้หรือไม่
อืม
ถ้ามีเอาของมาคืนเราที่ Rabbit Shopping ได้ทั้งหมดเลยนะครับ
โอ้โหครับ
ค่ะ
แถมอะไรบ้างครับอย่างแรกก่อนครับเราแถมในส่วนของวิตามินซีแบรนด์ของเราชื่อไวตามินซีครับจุด
ครับ อืม
ค่ะ
เด่นของไวตามินซีอย่างแรกก่อนวางจำหน่ายที่เทสโก้โลตัสครับหนึ่งกระปุกคือสองร้อยห้าสิบบาทนะครับกินเพื่ออะไรครับกินเพื่อยุคนี้เราอยู่กับวิกฤตโควิดหรืออยู่กับหน้ากากอนามัย
ค่ะ ขาดไม่ได้
ป้องกันและดูแลนั่นคือ
ครับ
จริง
วิตามินซีและจุดเด่นของเราครับให้มากกว่าวิตามินซีปกติเพราะมีทั้งวิตามินซี
ถูก อืม
อะเชอร่าเชอรี่และสารสกัดมะขามป้อมอันนี้แถมนะครับไม่ได้ขายปกติหนึ่งกระปุกสองร้อยห้าสิบบาทรับประทานได้ประมาณหนึ่งเดือนวันนี้แถมสามกระปุกก็คือสองร้อยห้าสิบคูณสามคือเจ็ดร้อยห้าสิบ
อืม ค่ะ โอ้โ
โอ้โห
บาทและก็ไม่พอนะครับปกติกาแฟลิปเด็กของเราขายที่ไหนบ้างครับบูธครับวัตสันครับ
ห
ซี เจ ครับบิ๊กซีและโลตัสไม่ดีจริงไม่สามารถวางจำหน่ายได้จุดเด่นของกาแฟลิปเน็ตปกติขายซองลักษณะแบบนี้หนึ่งซองใหญ่นะครับมีห้าซองย่อยอยู่ข้างในนะครับวันนี้ถุงละหนึ่งร้อยบาทให้ฟรีทั้งหมดหกถุงใหญ่อีก
ค่ะ โอ้โ
โอ้โห
หกร้อยบาทและบอกท่านผู้ชมแบบนี้ครับรสชาติตัวนี้จะเป็นกาแฟปกติแต่ประโยชน์ที่คุณได้รับคือเป็นรสชาติขอไปครับเป็นรสชาติกาแฟสายพันธุ์โรบัสต้า
ห อืม
จุดเด่นคือหอมหวานมันอร่อยแต่วงเล็บท้ายว่าไม่ทำร้ายสุขภาพนะครับ
อา
ค่ะ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คอเลสเตอรอลและหนึ่งแก้วให้พลังงานเพียงแค่สี่สิบห้าแคลเท่านั้นเอง
โอ้โฮ
และมีส่วนผสมของถั่งเช่าและเห็ดหลินจือแต่เงื่อนไขครับเป็นรสชาติกาแฟปกตินี่คือของแถมทั้งหมดเก้าชิ้นเก้ารายการใครสนใจก็เดี๋ยวทั้งสองท่านจะบอกโปรสำหรับวันนี้สำหรับ Rabbit Shopping ครับ
พี่เป็นเบาหวานมาประมาณสิบกว่าปีแล้วนะคะทรมานมากเลยมือชาเท้าชาเวียนหัวแล้วก็แบบบ้านหมุนเลยอะค่ะแล้วก็ความดันก็ขึ้นสูงมากพี่สาวพี่ก็แบบซื้อถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีมาให้พี่กินนะ พอพี่ไปตรวจค่าน้ำตาลค่าเบาหวานแล้วก็ความดันลดลงเลยนะคะแล้วก็ อาการดีขึ้นนะคะตอนนี้มือชาเท้าชาอะไรก็ไม่มีแล้ว
พี่ปอครับสองสงสัยเลยว่าถ้าเกิดซื้อโปรโมชั่นพิเศษที่ Rabbit Shopping นั้นไม่ทันเนี่ยตกกล่องนึงนี่เท่าไหร่ครับเนี่ย
อธิบายแบบนี้เลยนะครับ ปกติถ้าใครไปซื้อข้างนอกนะครับ ผมอธิบายแยกแบบนี้นะครับ
ค่ะ
หนึ่งกล่องเพียวๆนะครับ ถ้าทั่วไปไม่ใช่ร้านสะดวกซื้อครับหนึ่งกล่องคือ สี่ร้อยยี่สิบบาท รับประทานได้ประมาณ
อืม
หนึ่ง เดือน
ค่ะ
วางตามร้านสะดวกซื้อเราขออนุญาตปรับราคาลงมานะครับ เหลือกล่องละประมาณ สองร้อยเก้าสิบเก้า หรือตีกลมๆคือ สามร้อย บาทตามเซเว่นวัตสัน
ค่ะ
ซี เจ บิ๊กซีและโลตัสนะครับ แต่วันนี้ถ้าใครดู Rabbit Shopping อยู่นะครับ วันนี้จัดเป็นโปรครับ หนึ่งพัน บาทได้ถึง เจ็ด กล่อง
โอ้โห
บอกท่านผู้ชมแบบนี้ถ้าเอา หนึ่งพัน ตั้งเอา เจ็ด หารตกกล่องละร้อยกว่าบาทย้ำแบบนี้นะครับ
อ๋อ
ทั่วไป หนึ่ง กล่องกินได้ หนึ่ง เดือน สี่ร้อยยี่สิบ บาท
ค่ะ
ร้านสะดวกซื้อเซเว่นวัตสัน ซี เจ บิ๊กซีโลตัสตีกลมๆ สามร้อย บาทนะครับ แต่ใน Rabbit Shopping เฉลี่ยต่อกล่องนะเหลือกล่องละร้อยกว่าบาทนะครับ เจ็ดกล่อง
ค่ะ
หนึ่งพัน บาท เอา หนึ่งพัน ตั้งเอา เจ็ด หารตกกล่องละร้อยกว่าบาทเท่านั้นเอง และวันนี้พิเศษมากกว่านั้นครับ มาเจอสองมาเจอมิ้นท์และเจอท่านผู้ชมแบบนี้ใน Rabbit Shopping นะครับ เราขออนุญาตมีของแถมซึ่งเป็นของขายตามร้านสะดวกซื้อทั่วไป แถมแรกครับเราแถมในส่วนของวิตามินซีครับ ปกติบอกท่านผู้ชมแบบนี้นะครับ ตามร้านค้าทั่วไปนะครับ อย่าง Tesco Lotus เราขาย หนึ่ง กระปุกไปเช็คดูได้ครับ สองร้อยห้าสิบบาทกินได้ประมาณ หนึ่ง เดือนนะครับ
อืม
ลดบนหน้าจอครับเหลือกระปุกหนึ่งคือ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท แต่วันนี้
ค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่คิดลดลงไปนะครับ ไม่ขายครับ ขออนุญาตแถมฟรี สาม กระปุกกินได้
โอ้โห
สาม เดือนนะครับ ในยุควิกฤตโควิดครับ เอาไปเพิ่มวิตามินซีกับวิตามินซีที่ให้มากกว่าวิตามินซีปกตินะครับ ย้ำนะครับ ปกติ สองร้อยห้าสิบ บาท บนหน้าจอลดเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท แต่วันนี้ไม่ขายให้ฟรีไปเลยครับ สาม กระปุกครับ และกาแฟครับร้านสะดวกซื้อขาย
ว้าว
หนึ่งถุง หนึ่งร้อย บาท วันนี้ยึดราคาเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ
หนึ่งถุงหนึ่งร้อย ให้ไป หกถุงหกร้อย แต่วันนี้ไม่คิดมูลค่า แถมฟรีเช่นเดียวกัน หกถุงกินได้ประมาณ สามสิบซองประมาณ หนึ่ง เดือน ให้ฟรีไปสำหรับกาแฟลิปเน็ตนั่นเองครับ
โอ้โหฮะฮะ
ทั้งหมดนี้คุณผู้ชมคะนับดีๆ สิบหก ชิ้นจากราคารวม สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้คุณปอมาเองนะคะ ให้คุณทั้งหมด สิบหก ชิ้นเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะ
โอ้โหยอดเยี่ยมมากจริงๆนะครับพี่ปอครับเอาละครับเราฟังมาถึงเรื่องของปัญหาสุขภาพก็ดีเรื่องของ
อืม ใช
ครับ
การดูแลสุขภาพรวมถึงผลิตภัณฑ์แบบนี้มีคุณภาพดีๆแบบนี้พี่ปอครับอยากฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่อยากดูแลตัวเองหรือว่าอยากเปิดใจนะครับในการรับประทานถั่งเช่าครับผม
่ ค่ะ อืม ค่ะ
บอกท่านผู้ชมแบบนี้นะครับ อย่างที่สองถาม อย่างที่มิ้นถาม แล้วก็อย่างท่านผู้ชมคิด แล้วก็ตัดสินใจนะครับ ปกติต้องบอกท่านผู้ชมว่าตัวถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีหรือถั่งเช่าทั่วไปในท้องตลาดมีค่อนข้างหลายแบรนด์หลายยี่ห้อ อย่างที่ผมย้ำนะครับ
ใช่
ถ้าโรงงานของเราเป็นมหาชนสินค้าไม่ดีจริง
อืม
สิ่งที่ตามมาก็คือการตรวจสอบจากผู้บริโภคนั่นเองนะครับ ดังนั้นมั่นใจได้เมื่อออกจากโรงงานระดับมหาชน
ค่ะ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ โรงงานของเราผ่านเกณฑ์ จี เอ็ม พี ผ่านเกณฑ์ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองพันสิบห้า และจดจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เมื่อปลายปี หกสี่ ที่ผ่านมาดังนั้นใครไม่รู้ว่าจะเริ่มรับประทานอาหารเสริมอย่างไร อยากให้เริ่มรับประทานตัวถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเราจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์และตัวถั่งเช่าของเราที่เป็นตัวหลักนะครับวางจำหน่ายตามร้านสะดวกซื้อทั่วประเทศอย่างบูธวัตสัน ซี เจ บิ๊กซี โลตัส รวมถึง เซเว่น อีเลฟเว่น ร้านค้าเหล่านี้ถ้าสินค้าไม่ได้มาตรฐานจริงไม่สามารถวางจำหน่ายได้ดังนั้นใครที่ยังไม่ป่วยอยากให้รับประทานถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีเพื่อดูแลให้ร่างกายสามารถใช้ประโยชน์ได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นนะครับหรือใครที่เจ็บป่วยอยู่แล้วนะครับเป็น
ค่ะ อืม ถูกต้อง
ครับ
กลุ่มโรคต่างๆลองปรึกษา
อืม
call center ของเราเบอร์ตามที่เห็นบนหน้าจอนะครับว่าถ้าเป็นโรคเหล่านี้สามารถรับประทานได้หรือไม่แต่อย่างที่รู้กันนะครับว่าสรรพคุณของถั่งเช่านั้นร้อยแปดพันเก้าแล้วก็นานานับประการและย้ำอีกครั้งหนึ่งครับสมัยอดีตการถ้าใครจะกินถั่งเช่าต้องเป็นจักรพรรดิต้องเป็นฮ่องเต้แต่วันนี้คุณสามารถรับประทานถั่งเช่าในราคาพิเศษและถ้าเจอราคาของเราไม่ต้องตกใจนะครับโรงงานมาขายของเองสินค้าทุกชิ้นไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางครับจะถูกกว่าร้านสะดวกซื้อทั่วประเทศที่
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เราต้องมีการแบ่ง จี พี นั่นเองดังนั้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับปกติหนึ่งกล่อง สี่ร้อยยี่สิบบาทนะครับ
ครับ
ค่ะ
ร้านสะดวกซื้อขายอยู่กล่องหนึ่งประมาณสามร้อยบาทขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นครับวันนี้เหลือกล่องเพียงแค่ร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองจัดโปรเจ็ดกล่องจ่ายแบงค์พันแค่ใบเดียวนะครับรวมไปถึงของแถมของเราวันนี้อีกเก้ารายการนะครับรวมของซื้ออีกเจ็ดรายการรวมทั้งหมดสิบหกรายการในราคาเพียงแค่
อืม ว้าว อืม โอ้โฮ
หนึ่งพัน บาทที่ให้ราคานี้เพราะโรงงานมาขายของเองกับ Rabbit Channel นะครับ Rabbit Shopping นะครับกับบริษัท Nova ออร์แกนิกจำกัดวงเล็บว่ามหาชนนั่นเอง
อื้อ
นี่ค่ะ
ครับ
หือฮะ
นะคะโรงงานมาเองไม่ง่ายไม่อย่างนั้นนะคุณผู้ชมนะ ไม่ได้ราคานี้นะคะ วันนี้ขอบพระคุณคุณปอมากๆค่
ขอบคุณพี่มิ้นครับขอบคุณพี่
ขอบคุณมากครับ
ะ
สองคร
พี่ปอครับ
ับ
ย้ำคุณผู้ชมนะคะ ถ้ารักสุขภาพอยากดูแลสุขภาพกับถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน บี สินค้าที่ขายดีต่อเนื่อง สิบ ปี และวันนี้โรงงานมาเองราคาสุดพิเศษทั้งหมด สิบหก ชิ้น หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะ
ใช่แล้วล่ะครับผมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับครั้งหน้าจะมีผลิตภัณฑ์อะไรดีๆนะครับให้คุณดูแลสุขภาพกันนะให้แข็งแรงยั่งยืนนะครับผมฝากติดตามกันด้วยนะครับกับ Rabbit Shopping นะครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับพวกเราทั้งสามคนขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ
ถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน บี สี่ กล่อง เราแถมให้คุณทันทีอีก สาม กล่อง ยังไม่พอ ถ้าคุณโทรเข้ามาตอนนี้ในรายการรับเพิ่มไปเลยเป็นวิตามินซีเพิ่มไปอีก สาม ขวด ยังไม่พอ และถ้าคุณแจ้งมาว่าคุณโทรมาจากช่อง Rabbit Shopping เราให้กาแฟถั่งเช่าผสมเห็ดหลินจือให้คุณฟรีอีก หก ถุงใหญ่ๆ คุ้มมากๆ มูลค่าทั้งหมดรวม สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ให้คุณโทรเข้ามาตอนนี้จ่ายเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะ
คือถั่งเช่าผสมวัติวิตามินนี่เขาดีจริงนะคะ ดีเกินโฆษณาอีกนะคะ
แล้วผมยังทานต่อเนื่องเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงครับ